สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ทุกท่านรับชมกันค่ะ เป็น Isuzu All New D-Max ตัว Hi-Lander นะคะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล ตัว แซด ดี ดี ไอ วี จี เอส นะคะพี่ๆ เดี๋ยวหนูพารับชมรอบๆคันนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังหารถใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เลยค่ะ สีบรอนซ์เงินสวยๆจ้ะ ขออนุญาตพากย์ภาษาอีสานนะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ภาษีไม่ขาดจ้ะ ภาษี เดี๋ยวเบิ่งสีสีรอบๆคันก่อนนะคะ สีเดี๋ยวให้หนูให้ดูแบบรอบๆแบบ แบบเต็มๆคันก่อน เดี๋ยวคอยเบิ่งไกลๆสีบรอนซ์เงินสวยๆจ้า D-Max All New มีกล้องหลังด้วยนะคะคันนี้ มีกล้องมองหลังเวลาเราถอย เดี๋ยวหนูให้ดูใต้ท้องนะจ๊ะ มียางอะไรพร้อมจ้า ใต้ท้องค่ะ แม่แม่เบิ่งคัสซีแม็กไลเนอร์ มีของนิดหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ไฟข้างหลังไม่มีแตกหักไม่น้ำเข้านะคะ ทั้งสองดวงเลยค่ะ เบิงเดี๋ยวหนูให้เบิงแบบไกลๆนะคะ สีก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะคะพี่ๆสีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานค่ะ มีขีดมีข่วนแน่นะคะ ไฟข้างหน้า ภาษีมิถุนายน หกแปด เดือนหกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายใน จากฝั่งผู้โดยสารนะคะ ภายในอันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ อันนี้พื้นพรมจริงๆนะคะ ไม่มีอะไรรอง จริงๆมีที่รองอยู่ค่ะ แต่ว่าหนู หนูออกมาถ่ายให้พี่ๆชมค่ะ หนูไปไว้เบาะหลัง เอ้ย กระบะหลัง รถมีเอกสารพร้อมโอนนะคะ มีเล่มสีฟ้าเรียบร้อย ถ้าสนใจซื้อขายกัน โอนได้เลยค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ สะอาดสะอ้านไม่ขาดนะคะ ข้างบนก็สะอาดค่ะ บนฝ้า คือจังว่าสิเว้าภาษาอีสานก็ยังหลงไปเว้าไทยปนอีสานอีกคือเก่า เกะ เดี๋ยวเราไปชมจากฝั่งผู้ขับ กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ แต่ดังบ่ ดังค่ะ กุญแจอยู่ไหน เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ข้างหลัง อันนั้นอยู่ไสแม่แรงอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะ พวกเครื่องมือกับแม่แรงนะคะ ไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นชัดกันหรือเปล่า ข้างในสะอาดสะอ้านค่ะ เป็นจอ ดี วี ดี แบบนี้นะคะ มีเชื่อมบลูทูธโทรศัพท์ได้ เวลาเราจะถอยหลังก็มีกล้องมองหลังนะคะ เดี๋ยวหนูสตาร์ทให้พี่ๆฟังเสียงเครื่องค่ะ สตาร์ทแล้วก็ไปเบิ่งของเครื่องกันเด้อค่ะ เกียร์ว่างบ่ล่ะ เกียร์ว่างแล้ว เลขไมล์อยู่ที่ ใช่ละหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเด้อค่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันใช้งานมาแล้วหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสตาร์ทกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูใต้กระโปรง เครื่องยนต์ ให้เราสิเปิดให้บัดอยู่ผู้เดียว มันกี่มีรอยอยู่ฝากระโปรงมีรอยขีดนี่มีรอยข่วนสองอันเด้อค่ะรอยรอยสะเก็ดหินไหมคะโอ้ยเฮ็ดจังไดจังสิโฟกัส นี่ละมีสองอันนี่ อันนี้ยังวะ